Test ส่งปั๊ม SK75-8 นะครับ จากจังหวัดสุราษฎร์ครับปั๊มชาร์จครับผม ปั๊มชาร์จเราตั้งขึ้นมาด่วน 50 60 80 ก็ได้ปั๊มชาร์จได้ครับผมเบามา 50เอาโอเคครับเราตั้งเผื่อให้นะครับปั๊มลูกนี้ปกติเขาจะตัดอยู่ที่320เราตั้งขึ้นให้ก่อนนะครับผม อีก ไม่ให้เกินก่อนครับผม ไป400พอแล้วเบา พอขออีกรอบครับขออีกรอบครับผม อ้าวนี้มาอีก3 6,000โอเคครับพ่อ ครับเราจะลอง pressure ปั๊มไม่ได้ก่อนครับเราต้องตั้งขึ้นหน่อยนะครับลองดู300 400 500พอโอ้โหเราลองขึ้นดูเฉยๆนะครับผมเดี๋ยวจะเบาส่งงานอีกทีครับผมในคลิป3นะครับผม จากเครื่องก็ได้ครับ อ้าวส่งงานนะครับเราปกติปั๊มตามที่ step เดิมลูกค้าตั้งมามันตัดที่320นะครับเราก็เลยตั้งให้กลับให้เท่าเดิมก่อนนะครับนี่ ปั๊ม SK75 จากจังหวัดสุราษฎร์ครับผม